สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคปี 2 ในธีมของศึกกระชับมิตรนี้นะครับพบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติทาง PSI Channel แห่งนี้สาระดี 24 ชั่วโมงเช่นเคยเลยทีเดียวนะฮะและวันนี้ฮะผมยืนอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะแน่นอนว่าฉะเชิงเทราของเรา อยู่ในเขตความรับผิดชอบของ PSI กบินบุรีและแน่นอนไปกว่านั้นอีกฮะซ้ายมือของผมเป็นใครไปไม่ได้ฮะนอกจากพี่จักริดกบินบุรีสวัสดีครับพี่จักริดครับ วันนี้พาผมมายืนอยู่ที่ร้านไหนครับพี่จักริดครับ
ร้านบุญรักษ์โทรทัศน์ครับผม
บุญรักษ์โทรทัศน์อยู่ที่อำเภอ
ครับผม พนมสารคามครับ
พนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
วันนี้พี่จักริดบอกว่าอยากจะขอ request เกมให้ซอเล่นเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าให้จับเอาเองอาจจะได้เกมยาก
ครับ ครับ
ขอให้ request ให้เล่นและที่สำคัญต่อให้ด้วย
ต่อให้ด้วยครับ
พี่พัชรีหรืออาซอของเรายืนอยู่ตรงนี้ครับพี่พัชรีสวัสดีครับอาซอครับอาซอครับ ทางพี่จักริดเขาบอกว่าอยากจะมาดวลเกมกับซอแล้วก็จะต่อให้ด้วย1เม็ด และเขาคิดว่าเขาเนี่ยชนะซอแน่นอนซอว่าไงฮะ
ก็น่าจะชนะนะคะ
ซอไม่คัดค้านอะไรเลย
ไม่ confirm
คุณผู้ชมครับไม่แน่นะฮะไม่แน่นะครับเมื่อกี้หลายเทปที่บอกว่า1,000,000%ก็แพ้มาแล้วนะฮะฉะนั้นแล้วคราวนี้แหละครับนี่ถ่อมตัวแบบนี้แหละสนุกดีนักแลคุณผู้ชมและเลือกเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะต่อ1เม็ดแน่นอนแล้วเจอกันในเกมเข้าวินจ้ะ
เข้าวิน กลิ้งเหรียญลงจากฐานให้วิ่งเข้าไปหยุดในร่องช้อนส้อมตามจำนวนที่กำหนด ใครครบก่อนชนะสิฮะ
คุณผู้ชมครับและหลังจากที่ซ้อมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะซอเขาบอกว่าขอเปลี่ยนดิวนิดหน่อยจำนวนเม็ดไม่ต้องต่อขอต่อระยะแล้วกันถ้าเป็นภาษารถแข่งเขาเรียก1เสาไฟฟ้าพี่จะกิดต่อให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ1เสาไฟฟ้าและของซอนะครับฐานแดงนะฮะยกที่1เริ่มฮะไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ไปแล้วฮะดูของซอครับต่อระยะด้วยฮะต่อระยะด้วยฮะ เอาละฮะและของเขาเรียบร้อยครับโอ้ยเข้าไปแล้ว1-1ครับอีกเหรียญเดียวอีกเหรียญเดียวใครเข้าก่อนชนะใครเข้าก่อนชนะ1เสาไฟฟ้าไม่ไกลแล้วฮะไม่ก็เรียบร้อย โอ้ยสะใจ อุ้ยซอสะใจมากเลย พี่จะกินตกใจ คุณผู้ชมครับ และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นแล้วนะฮะและยกที่สองเริ่มฮะไปแล้วครับไปแล้วโอ้ยวิ่งเบี้ยวฮะวิ่งเบี้ยวฮะเอาแล้วฮะพี่จะกินต่อระยะให้หนึ่งเสาไฟฟ้านะฮะโอ้ยเริ่มไม่ไกลแล้วฮะคุณผู้ชมครับ โอ้โหตายแล้วนี่ดูจากสงกรานต์วิ่งแล้วอุ้ยสงสัยซอต้องต่อให้นะฮะไม่ใช่มาแล้วหนึ่งฮะคุณผู้ชมจบเกมศูนย์หรือเปล่าอุ้ยตายแล้วพี่จักริดเจอของแรงก็เลยโอ้โหดูครับดูว่าโอ้โหพี่จักริดนี่โอ้ยมีการแซวกันไปแซวกันมาฮะคุณผู้ชมฮะผมว่าเดี๋ยวมีเรื่องแน่นอนเลยฮะแล้วพี่จักริดโอ้โห นี่คุณผู้ชมครับตอนนี้ซอนำเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห 2-0 ซอรู้สึกไงกับเกมนี้บ้างครับ
ก็ดี
หนุกไหม และนี่ก็เป็นการร่วมมือกันจัดความสนุกมาให้ถึงบ้านโดย PSI กบินบุรีและร้าน
บุญ
บุญรักโทรทัศน์นะฮะโดย
รักโทรทัศน์ อำเภอพนมสารคาม
ซอของเราตั้งอยู่ที่ไหนฮะบุญรักโทรทัศน์ครับซอครับ
อยู่ที่อำเภอพนมสารคามค่ะ
ครับผมตั้งอยู่บริเวณใกล้กับ
ก็จะเป็นถนนหลังศูนย์นะคะศูนย์การค้าสิริพนม
ครับผม ฮะ
ค่ะ
นะฮะหาง่ายเลยทีเดียวนะฮะเป็นร้านใหญ่มากๆเลยมี ครบวงจรเลย
ค่ะ
ขายด้วยติดตั้งด้วย
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าถ้าง่ายขนาดนี้แล้วยังหาไม่เจออีกเบอร์โทรสักหน่อยครับซอครับ ครับผม
038553414 นะคะ
นี่แหละฮะนะฮะคนชนะทำอะไรก็ดูดีนะ <laughs> ตอนนี้ซอพูดอะไรก็ได้นะ จะเอามาอีก 7-8 เบอร์ก็ได้นะครับผมโอ้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อเลยฮะพี่จักริดคือแพ้สุภาพสตรีจริงๆนะโดยส่วนมากนี่แพ้ทางเลยนะแต่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับก็คงจะต้องประกาศแล้วฮะว่าร้านบุญรักษ์โทรทัศน์นะฮะเอาชนะ PSI กบินบุรีไปได้ 2-0 เซตนะฮะไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะฮะเดี๋ยวก็คงจะต้องจัดการกันตามระเบียบและผมด้วยนะฮะที่ดันไปถือหางของ PSI กบินนะฮะแต่ไม่เป็นไรสนุกสนานมากมายนะครับวันนี้คุณผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายนี้นะที่พลาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณมากๆนะสำหรับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับเริ่มจาก Mix Variety นะฮะช่องรายการดาวเทียมในเครือข่ายของ PSI ของเราช่อง 67 นะครับ Mix Variety เป็นช่องรายการที่สาระครบรสและก็บันเทิงเต็มเอียดเลยทีเดียวนะฮะสนับสนุนเสื้อสวยๆให้กับผู้เข้าแข่งขันเดี๋ยวจะต้องแจกซอเลยนะแล้วก็ PSI High Speed ฮะวันนี้ได้แจกแน่นอนซอเอาจาน PSI OK ไปแล้วเนี่ยจานดีสายต้องดีด้วยนะ ฉะนั้น PSI เขาจัดมาให้เลยนะฮะเราผลิตเองด้วยนะครับเดี๋ยวคงจะต้องจัดการกันตามระเบียบพักเลยครับคุณผู้ชมครับส่วนเทปหน้าฮะผมจะไปยืนอยู่ที่จังหวัดไหนภาคอะไรและจะสามารถชนะไปอย่างสวยสดงดงามเหมือนซออย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องมีการถามเคล็ดลับกันหลังกล้องนะฮะ ติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้เรา3คนจากบุญรักษ์โทรทัศน์ลาไปก่อน สวัสดีครับ ซอโชว์ อันนี้ถ้าเม็ดนี้ถ้าเข้านะ เสื้อเอาไป2ตัว เรียบร้อยหมด พอแล้วเสียเยอะแล้วพอแล้ว โอเคฟ้า